าม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ห่อไปเชือกตัวนี้มาสอดเขาใน ในห่วงนี่นะครับ สอดเขาในห่วงนี่ แล้วก็จับไว้นะครับ จับไว้เข้ามาดึงตัวนี้นะครับพี่น้อง นี่คือดึงเชือกตัวที่เหลือ ดึงเขาให้สุดเลยนะครับ นี่ครับสุดแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ จะอยู่ลักษณะนี้ แบบว่า มาตรฐานเดียวนะครับพี่น้อง ก็ต้องถือโอกาสกราบงามๆสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกทุกท่านนะครับพี่น้องผม เมื่อนี้ครับ พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าคือเก่าครับพี่น้อง ทนทนนานๆที่นะครับเดี๋ยวหาอยากหากิน ยากเวียกครับพี่น้องเอ้ยดำหน้าเบิ่งแน่แควบัด ผมก็เศร้ามากครับพี่น้อง ดำหน้าหัวขึ้นครับพี่น้องผม ซักลงตายว่าพี่น้องเอ้ย เอาพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ เหยื่อเฮา สูตรพิเศษนะครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ นี่ครับ เป็นแมงเมานะครับพี่น้อง เป็นเหยื่อแมงเมานะครับพี่น้องผม อู้หลายเด้พี่น้อง หลายนะครับ เพียบเลย จักสิถือกบ่ถือกนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันต้องลุ้นกันครับพี่น้องผม เอ้า ว่าแล้วก็ไปลุ้นไปลุยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ผู้เพิ่น ขอเขามา ว่าให้จารย์วู รีวิววิธีเฮ็ดเบ็ดให้แน่ว่าซั่น เดี๋ยวเอาไว้ท้ายคลิปนะครับจารย์วูสิแนะนำนะครับวิธี เหลาเบ็ดวิธี ผูกเบ็ดยักเบ็ดนะครับใส่เบ็ดเบอร์ใดใส่เสียกอิหยังนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปตามไปเลยครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ขอมานะครับ ช่วงท้ายคลิปเลยครับพี่น้อง เอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง ไปลุยไปใส่กันเลยนะครับ ว่ามันสิได้จักโตบ่ ถ้าลุ้นกันนะครับพี่น้องผม เหยื่อ ว่ามันสุดๆเลยล่ะ เมื่อคืนนี้ ฝนตกดินครับแมงเมาออกพี่น้องผม เอาว่าแล้วก็ไปลุยกันนะครับพี่น้องอุ้ย เกือบมันย่างเบ็ดเจ้าของพี่น้องเอ้ยน้ำไหลกว่าเก่านะครับพี่น้อง รู้สึกว่าน้ำสิไหลกว่าเก่า เพราะว่าฝนก็ตกมาหลายไฟแล้วนะครับ ปลาจักสิยั่งบ่ยั่งพี่น้องเนื้อมันออกไปอยู่ไห้หน้าเบิดแล้วก็บ่จัก เอา ว่าแล้วก็ไปถึงหุ้ยกบพี่น้องหุ้ยโตนตุ้มหนวดพุ่นน่ะ กบใหญ่ครับ เอาต้องนั่งเบิ่งจักข้าวอุ้ย มีบ่อนอยู่ครับพี่น้อง มีบ่อนอยู่เครื่องน้ำพุ่น แสดงว่าจังได้ก็มีโต บ่หนึ่งกับสองละมื้อแลงเป็นแต้มแน่นอน เอาว่าแล้วก็ไปใส่จักหลังให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เฮียแม่งเมาจานวูเตรียมมา สิเสียบแบบนี้นะครับพี่น้อง สิเอาแบบบักจุ่มลงเลยนะครับพี่น้อง เสียบ เสียบไล่จาก จากเอิกลงหา ถ่ายเลยครับพี่น้อง นี่ สิอัดเข้าแบบหลายเลยนะครับเพราะว่ามันได้หลายจะเหลือเกิน เงี้ยนะครับพี่น้อง นี่สองตัวแล้วนะครับพี่น้อง สิใส่หลังละสามตัวสี่ตัวไปพุ่นละ นี่ครับ อัดเข้าไปเลยพี่น้อง เรียบเรียบร้อยครับพี่น้องผม ใส่ไปแล้ว สามตัวครับ ไป หลังแหลกแหกมันไปใส่ไว้กัน เอาเรียบร้อยครับ เมื่อแรงมาลุ้นกันครับพี่น้องว่ามันสิหมันจักโตหรือว่าบ่หมันนะครับ ไปไปลุยกันครับพี่น้องขออนุญาตใส่ครับมันสิคำก่อน เอาละครับหมายดีที่เด็ดครับพี่น้องผม อุ้ยดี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  โอ้ย หัวตะใส่แล้วครับพี่น้อง โอ้แสดงว่าเหยื่อเด็ดอีหลีครับ มันเป็นปลาอย่างไรนี่ เอาพี่น้องเบิ่ง รุ่นรุ่นรุ่นครับงุดงุดอยู่พี่น้อง งุดงุดอยู่พี่น้อง พุ่นพุ่น มันเป็นปลาอย่างอุ้ย อุ้ย อุ้ยปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้องโอ้ย ปาดโช ตัวปลาเข็ง สังเกตขั้นเวียดจานวูครับพี่น้อง โกงคงนงครับปลายังไม่ทันวิดน้ำอยู่พี่น้องผม อู้ พูดอะ เบ็ดผู้ขางอลงคอง เอ้า ถือว่าเขาหลอกครับพี่น้อง เตรียมแหลกแหกมันมาเลยครับ ยังไม่ทันได้คำเลยนะครับพี่น้องเขาก็ใส่แล้ว ใส่รอบซะ เอาเบ็ดมาหลายๆพี่น้องเขาก็ใส่ได้ครึ่งหนึ่งครับ เบิ้ลหลงใส่ <laughs> ก็เลยเศร้าครับพี่น้องเอ้า เถือกเสยครับพี่น้องโอ้ยปลาเข็งแม่ไข่ครับ ตัวบักเหย้าอาดหลาดเลยพี่น้อง แน่นอนแน่นอนเงียดีอีหลี มื้อแลงนี่คือสิเข้าล็อกเลยล่ะมื้อแลง เอาจึงทำมาลุ้นรอบแลงอีกนะครับขั้นเลี้ยวไปว่าถืออีกเด้อพุ่นหวัดดีรอบยามมื้อคืนครับพี่น้องผม ยามเบ็ดครับพี่น้องหลุมเด้อนี่ ข่อยตกแล้ว ยามครับยามพี่น้อง หลังแหก แหกมันครับพี่น้องแกนี่ มีอีกว่าทางคุณ เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นก็ติง อันพุ่นก็ติงโอ้ยแก้ว อุ้ยพี่น้อง ต้องว่าหลังนี่หลังแรกครับปลาเข็งครับพี่น้องผม เอา ถือกล้องให้ข่อยแน่ โอ้แก้ว ปลาเข็งไง โอ้ตัวใหญ่ครับเอาหมุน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  ปลดออกก่อน แต้มแรกครับ ปลาเข็งไงโอ้ยพี่น้อง เด็ดเลยครับ มุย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 อยู่ มันเป็นปลาอย่างไรนี่ โอ้โหปลาเข็งเก่าครับ โอ้ปลาเข็งไง พุ่น โอ้ย เป็ดเปียดเลยครับปลาเข็งเมียไข่พี่น้องเอา เป็นแต้มครับแต้มที่สอง คือกี่เดียวพี่น้อง เป็นขั้นจมจมครับ แต่เป็นปลายังละบัน โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อืม
ปลาควาครับพี่น้องผมโอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย หลุดหลุดหลุด แก้วครับแก้ว พุ่น
ได้กินป่นสมใจอยากค่ะ
สิป่นปลามื้ออื่นนั่นเพิ่นว่า
เจ้าตัว
โอ้พี่น้อง ยามเบ็ดพอแล้วครับฝนไหลครับพี่น้องผม สิได้เฝ้าเมื่อยคือเก่าล่ะ ผมก็ได้สามตัวนั่นล่ะพี่น้องผม เอา อู้กบ เอาจังไดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมหลายๆเด้อพี่น้องผม เอารอบนี้เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ถ้ารอบมืออื่นเศร้าพุ่นละครับพี่น้องผมบัน สำหรับรอบนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝนไหลครับ ดังเฮ่อเฮ่อมาแล้วพุ่น สำหรับ นี่นะครับพี่น้องสำหรับอัน เอฟ ซี ผู้เพิ่นขอมานะครับว่าเบ็ดจานวู เหลาจังใด ใส่ไม้ไผ่หยัง ผูกแบบใดนะครับ สิบอกพี่น้องอาจสิบ่ได้เต็มร้อยนะครับพี่น้องแต่ว่าก็พอคร่าวๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอฟ ซี โอ้สมาชิกเพิ่น ต้องก็อาจสิเข้าใจง่ายๆอยู่นะครับพี่น้อง เอาไม้ที่ ฮู้ๆเห็นๆกันนะครับพี่น้อง เป็นไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่ใหญ่เนาะพี่น้องผม นี่ครับจานวูที่ใส่นี่หนึ่งป่องนะครับ หนึ่งป่องสองป่องนะครับพี่น้อง แล้วก็สามป่องนะครับนี่ป่องที่สี่นะครับ เป็นป่องที่สี่นะครับพี่น้องผม เบ็ดสี่ป่องนะครับ เป็นไม้ไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่ใหญ่แหละพี่น้องผม นี่ครับ สำหรับวิธีการเหลาจานวูบ่ยากจักเม็ดนะครับพี่น้องพา ขั้นบ่ได้ใหญ่พอซ้ำนิ้วก้อยดอกพี่น้อง แต่ว่าก็โอ้ปลารุ่นโลนี่อยู่นะครับพี่น้องผม นี่ครับ มองยักษ์ต้องเฮานะครับ ยักษ์ต้องลงมานับไล่จาก จากมองที่เฮาเหลาสุดนะครับเป็นปลายขั้นเบ็ดนะครับพี่น้อง ไล่ลงมาคอหนึ่งนะครับนี่คอหนึ่งนะครับ แล้วมาอีก อีกบ่ถึงเครื่องคอนะครับ อีกบ่ถึงเครื่องคอเฮา เฮาสิผูกต้องไว้นะครับเพื่อเฮาสิเอาเบ็ดมาก่อนะครับย่ำ นี่ครับ เบ็ดเฮาสิมาเกาะเมียนไว้หม้องนี้นะครับพี่น้อง สำหรับดวงเบ็ดที่จานวูใส่นะครับ นี่สิเป็นเบ็ดเบอร์ เบ็ดเบอร์หกนะครับ เป็นเบ็ดเบอร์หกนะครับพี่น้องเอา นี่เบิ่งชัดๆโอ้เล็บกันแหล่ปานยังพี่น้องเอ้ยมันก็ขึ้นจากไหหน้าครับ เป็นเบ็ดเบอร์หกนะครับ เบ็ดตาดาบเบอร์หกนี่วิธีการของจานวู ผูกที่ผูกแนวนี้เด้อพี่น้อง สายนี่สิเป็นสายลีดเบอร์น้อยนะครับ สายลีดเบอร์น้อยเฮาใส่ พวกปลาที่บ่โตใหญ่แต่ว่าก็โอ้รุ่นโลสองโลก็ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ยสายรุ่น ขั้นนี่มันมาตรฐานครับบ่หัก บ่หักง่ายๆนะครับ นี่ครับ เบิ่งเอาโลด สามารถงอเข้ามาได้ปานนี้แหละพี่น้อง นี่ครับ สมมติว่าถือกปลาก็สิงอคักปานนี้แหละ สบายนะครับ นี่บ่หักนะครับ เป็นไม้ไผ่เหนียวครับ เอาเบิ่งวิธีการ ผูกเบ็ดของจานวูนะครับ วิธีการผูกเบ็ดสิผูกเบ็ดดวงใหญ่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ มันจังสิชัดเจนพี่น้อง เบ็ดเบอร์ใหญ่ก็สิใส่ เสียกเส้นใหญ่คือกันนะครับอันนี้เป็นเป็นหลีดเบอร์ใหญ่เด้อพี่น้อง หลีดเบอร์ใหญ่ที่จานวูไว้ถ้าใส่ปลาโดปลาขาวนะครับ หลีดเบอร์บักใหญ่เกือบใหญ่สุดแถวบ้านเฮามีแล้วล่ะพี่น้อง สำหรับดวงเบ็ด ดวงเบ็ดที่สิผูกให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เอาเฮาเฮามีเบ็ดอันนี้นะครับ <laughs> เป็นเบ็ดเอ่อโชกุนเบอร์ยี่สิบนะครับพี่น้องผม เบอร์ยี่สิบอาจจะกลับหัวเนาะใส่กล้องทั้งหน้าพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งวิธีการผูกเบ็ดนะครับ นี่ครับเอาเสียกขึ้นมาอย่างสิปลายเชือกนะครับ ปลายเชือกที่อยู่นี่นะครับ เฮาเฮาพับเข้ามา ไล่มาประมาณ ห้าหกเส้นนะครับพี่น้องแล้วก็จับไว้นี่ครับให้มันเป็นบ่วงอยู่นี่เด้อพี่น้อง ให้มันเป็นบ่วงนี่เห็นเห็นเห็นกันชัดๆเลยนะครับ เฮาเอามันบาดนี้เฮาเอาดวงเบ็ดมามาแนบกับ เชือกนะครับ นี่ครับ แนบ แนบกับดวงเบ็ดเห็นอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่คือสูตรจารย์วูใส่ประจำนะครับพี่น้องผม แล้วก็บีบไว้นะครับ บีบตัวนี้ไว้นะครับ ตัวนี้ให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ เฮาใส่ใส่ปลายที่เหลือนะครับ พัน พันรอบ ให้มันหุ้มทั้งทั้งเชือกสอง ทั้งเชือกทั้งข้านเบ็ดนะครับ เกี่ยวหนึ่งเกี่ยวสอง เกี่ยวสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วแต่ผู้ใดสิผูกนะครับ ผูกตั้งแต่สามแต่สี่ขึ้นไปนะครับพี่น้องรับรองอยู่นะครับพี่น้องผม แล้วก็ห่อเอาปลายเชือกตัวนี้มาสอดเขาใน ในห่วงนี่นะครับ สอดเขาในห่วงนี่ แล้วก็จับไว้นะครับ จับไว้เฮามาดึงตัวนี้นะครับพี่น้อง นี่คือดึงเชือกตัวที่เหลือ ดึงเขาให้สุดเลยนะครับ นี่ครับสุดแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ จะอยู่ลักษณะนี้ แบบว่า มาตรฐานแล้วนะครับพี่น้อง สวยงามแล้วนะครับ แขก็ดึงบ่หลุดพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเจ็ดแปดเกี่ยวนะครับเจ็ดแปดรอบเลยนะครับพี่น้อง เอานี่แหละครับพี่น้องเอาให้พี่ให้น้องเบิ้งวิธีการยักวิธีการมัดเบ็ดของ จารย์วูสูตรนี้นะครับ ง่ายๆเนอะง่ายๆเลยนะครับพี่น้องผม แล้วก็ หลังจากที่เฮาผูกแล้ว เฮา มัดเบ็ดแล้วนะครับ เฮาเอามาเกาะเกาะใส่ตองนี่นะครับ ต้องขั้นเบ็ดที่เฮาเตรียมไว้นะครับ เฮาเตรียมไว้แล้วก็ลากมาตืดมา โอ้ยพอดีสายยุง <laughs> โอ้บ่ได้ออกจากกระเป๋าดนครับพี่น้องสายเบ็ดก็ได้ นี่ครับ เฮาดึงปืดมานะครับ มาหอดมาหอดปลายเบ็ดนะครับพี่น้อง มาหอดปลายเบ็ดตรงนี้ แล้วเฮาเพื่อออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณสามเส้นสี่เส้นห้าเส้นนี่แหละพี่น้องแล้วแต่มักนะครับ เงาเงากว่านี้ก็ได้นะครับแล้วเฮาก็มาขอดรัดนี่พี่น้อง ขอดรัดหมองนี้นะครับ ขอดรัดไว้เพื่อเพื่อหยังพี่น้อง เพื่อเฮาสิมาผูกใส่ตัวนี้นะครับ ผูกได้ทบหนึ่งแล้วก็ทบเข้าอีกทบหนึ่ง มันก็สิมาก่อนี่ได้พอดีพอดีซ้ำนี่เลยนะครับ นี่ เบ็ดจานวูสิเป็นเบ็ดตรงนะครับบ่แม่นเบ็ดโค้งนะครับบ่แม่นเบ็ดโค้งโบราณนะครับ เฮ็ดแบบแบบตรงเลยนะครับใส่ไปเกเด้ไปหลด <laughs> เอา นี่แหละครับ ให้พี่ให้น้องสมาชิกเพิ่นได้เบิ่งนะครับ ได้ฮู้ได้ทราบกันนะครับจารย์วูบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดคลิปครับช่วงนี้ ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องป้องไปก็ได้ ไงครับ <laughs> มีเรียกมาก็มาคุย เอาแก่เบ็ดออกไว้กันพี่น้องเบ็ดชะโด เบ็ดปลาใหญ่ครับพี่น้องพุ่น <laughs> ดวงวันเกี่ยวเลย เอากะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี่แหละบ่มีหยังหลายนะครับ ยังพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องผม ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็ได้ ให้อายุมั่นขวัญยืนพี่น้องผม ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องช่วง เอาเนี่ย สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ